กับสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านบ่สุหมองสุบอน สิเป็น เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวกะกะสบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้สบายดียามเช้าๆพี่น้อง น้องปูน้องแป้งพี่น้อง เพิ่นกำลังสิไปโรงเรียนมาแวะเอาของ มื้อนี้สิเอาของไปขายอยู่ลูก
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่ะลูก
คือบ่มัดผม
เออนี่ตื่นสาย
กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
แต่ว่าจะเอาอันก๋วยเตี๋ยวไปสู่กินว่าในฝนตกแหง
เขาก็ว่า คนตกแหงอยู่ห้าวเลย
อ่า
ตาคน
ตาคน คนขาวอยู่ให้หน้า
ตากฝนคนเขาอยู่ที่หน้า
เลย
รถก็เอาขึ้นมาบ่ได้จึงไปเปลี่ยนรถให้นางบัดนี้ เอารถหัวรถตายเลยนางไปแก่บัดนี้ จะขึ้นได้
หัวรถไทยอันนั้นเล็กมันหัก
ฝน อันฝนต้องแห้งหัวอยู่สาเฮือนนะ
หัว
บ่เป็นถอกบ่บ้านถอกหน้าหัว อ่ะพักกันอยู่ได้สาสังกะสีหัวนะเปียกอยู่หมอนนอนนะ
บอกเปียกกระซุ่มอยู่
ฮะ
กลับไปนอนทั้งขา
ซุ่มอยู่ แต่มันย่อยลงมาใส่ เพราะว่าเฮือนน้องหัวแห้งพี่น้อง เฮาเฮาแนมป้ามันก็แบบหูจงปูจงปงว่า ป้าเฮือนน้องปูน้องแป้งอยู่จังไดเนาะวะ หัวแห้ง กินละยาน่ะนะกินยาแล้วลูก
กินแต่เมื่อคืนนี่
คือบอกกินยาก่อนไปโรงเรียน
แวะไปซื้อ มาเปลี่ยนมาสู้
ยาแก้อันนั้นนะ เวลาไข้ไอนะ มันสิเศร้าไว ไปกินกับไอบ่ <laughs> กินค่ำแต่งตัวไปโรงเรียนได้ลูกหละ
สบายดีป่าลุง
จีวาน
สบายดีป่าลุง
พากันไปแต่งตัวไปโรงเรียนที่ว่าเอื้อยมาสู่เลยไปไปเลือกเอาเอาขนมเอาตัวใดลูกอมยิ้มบ่ แล้วจะเอาตัวใด อ่าอมยิ้มไปขาย นับเอาลูก ไม่น้องอยากได้อมยิ้มพี่น้อง อันนี้อันละพัน หนึ่ง
สาม สี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า
สิบ
เอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสามอันพอบ่ อ่าน้องจะเอาไปขายโรงเรียนนับเอาลูกล่ะ สิบสามสิบสี่
สิบห้า
สิบหก
หก
สิบเจ็ด
เจ็ด
สิบแปดแล้วนี่สิบเก้านี่
สิบแปด
เอาสามพันก็พอ
เก้าพอ
โอเค
เปลี่ยนสีดำ
เอาสามพันเอานับใหม่ดูพากันนับใหม่
หนึ่ง
สอง
สี่
ห้า
หกแปด สามสี่ สิบหก
สิบเจ็ด อ่าขนาดลงเลยนะคะ
สิบเจ็ด สิบแปด โอ้ย อันสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้าเก้า
โอเคเศร้าพันเอานับเอา เอาไปขาย เมื่อเอ้ยสิเอาเอ้ยยาคือว่าเอ้ยจออยู่มี เอายานี่นะเอาไปกินเลย กินน้ำนะกินรสละมันจะบ่เป็นหวานมันจังเศร้า ไปกิน
หาหมากเอาเด้อ
แค่ยาบ่ ฮะ กินข้าวกันยังกินข้าวกันยัง
เขากับ ทอดไข่แล้วก็ต้มมาม่า
มื้อนี้นะ
เอาน้ำมันจีพันได้
โดย มีแต่ทอดไข่กับต้มมาม่า เอื้อละวานว่าว่านนี่พี่น้องว่าสิพาเอาก๋วยเตี๋ยวไปสู่น้องปูน้องแป้งฝนพัดมาตกแห้งแห้ง
ก็ปู
ให้เพิ่นเมื่อก่อนละเมื่อไปก็บ่ได้ เป็นไหนกินลงแล้ว มานั่งนี่ มานั่งถาก่อน
กันแต่โอ้แล้วก็เออมันกันเจีย
น้อง เพิ่นว่าสบาย ผมกับบัวนะคือบ่ตะเกาคือว่าหมัดต่างคนต่างหมัด
มานี่
ง่วงตื่นสายเลย
ตื่นสวยมื้อนี้นะ ลืมตื่นลุกหนึ่งขาวอยู่
ง่วง
เอาเขาขึ้นซุกท่านจ้ะ
ไฟแห้ง
ไทยมันอาหารไทยมันแห้งก็เลยสุดทาน
ผู้ได้เป็นคนหนึ่ง
เอินแป้งแป้งกับมา
เอื้อย เออหนึ่งเขา หนึ่งเขากินอะไรกะปองเฮียนต้ม
โดย
จักโมงเลยเดี๋ยวนี้ ประมาณเจ็ดโมงกว่า สิประมาณเจ็ดโมงได้บอกพี่น้องประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วเราก็บ่ได้เบิ่งซะ
เจ้าค่ายซอซีอยู่อะ
ทอซีเอื้อยเบิร์ด มีแต่อันน่ะ มีแต่อิหยังวะ มีแต่ซอธรรมดา ยังต้องใส่ซอซีบ่
โดย ต้องเอาไปแต้มหู
ศิละ ศิละประกรรม
อืม
เราไปซื้ออันจะเพื่อนก็ได้
แล้วแล้วเกี่ยวเขาน่ะ
แล้วแหละ
อ่า แล้วแหละ
เรียกแต่ตากะซอสามตา
เรือติตากาสามสันตา
ข่าวก็คนบ่แล้วว่าฝนตกหำ
อ่า วานนี้
ตะกี้อันในตะกะกันอยู่ก็ไม่ใหญ่ไปเลยอันฝนตกมาแล่นอยู่เขาก็ไม่ใหญ่ไปเลยบ่แล้วตาหนึ่ง
อ่า
อยู่ทางป่าคนนั้นแหละบ่จ้ะเดือตตาหนึ่ง
อืม เพราะว่าพ้นตกห้ามพี่น้องว่านนี่เขาน้องปูน้องแป้งใส่เปียกมันยอดเอ่ยว่าเปียกเนาะ น้ำลายบ่อยู่ให้หน้าน่ะ
ได้
อยู่ในหมองกองเขาแห้งลาย
ถ่วม ถ่วมดีถ่วมตีนเลย
หาทางให้เขาบ่เปียก
ท่วมท่วมล้างบุป้าฝนตกแห้งแห้งอะไรได้พี่น้องว่านนี่นะ
กินมองไปหาไปหาไป
เลยว่าเฮือนที่เจ้าคือสิเปียกวัด
หา เกลือเปียกเบิด
ทางทางอันทางในเนาะเพราะมันเป็นหูแห้ง
แล้ว
งูบถั่ว
ว่า
อัน
เพื่อน
อันฝนตกแห้งก็แห้งอันมองไปหาอันรถไถแถวๆหลาก็บ่เปียกก็บ่เห็น
มันบ่เห็นบัดที่
อืม
กลัว
เฮา
ฝนตกสนามนี่เจ็บเจ็บ
หาเจ็บมันก็มีทำนี่ก่อนนี่ก่อนนี่
อืมเปียกเบิด เปียกเลย
ซาลากระเปียกเรากระเทินได้เปียกกระเปียกซะ
ไปไปโรงเรียนมันนี่ซะ สวยเลยลูกเปิดสิฮอดไปปั่นไป น้องปูน้องแป้งพี่เนาะสิไปโรงเรียนแล้ว เก็บเอาของ ก่อนอื่นก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ผู้ใหญ่ทุกท่านที่คอยช่วยเหลือและก็น้องปูน้องแป้งเนาะคุณแม่และก็ <coughs> ทุกทุกท่านเลยพี่น้อง ก็ขอให้ อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยสุขคนพี่น้อง น้องปูน้องแป้งสิไปโรงเรียนกันเด้อ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดีและก็ เอฟ ซี ทุกท่านขอให้อยู่ดีมีแห้งและร่ำรวยร่ำรวย
น้องสิไปโรงเรียนแล้ว เด้พี่น้องจักรยานเพิ่น เพิ่นสิปั่นไปโรงเรียน
อืม
สองพี่น้องไปก่อนหมู่บ่นี่ลูก
อืม ไปไปก่อนหมู่
เพิ่นปั่นไปเลยพี่น้อง เพิ่นนะว่า ลำบากแต่ตอนใดพี่น้องตอนขากลับไปว่ามันล่มเนาะแบบว่า ที่เพิ่นแบบว่าอันวอนขอผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือเพิ่นกะ ไม่ว่าเวลาเพิ่นขี่สองคนมันก็แบบ ขาถีบกลับมาเนาะมันก็สิแบบ เมื่อยเพิ่นว่า ผู้เมื่อยแห้งจนนั่น จนผู้หนึ่งบ่ขี่พี่น้องลงย่างเอา นี่เพิ่นลงย่างเอา อาคิงข้าม คิงข้ามก็สิไปโรงเรียนละปะลุง
อ๋อครับ
สบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีปะลุงน้องสอน
คิงข้ามเห็นยัง
แต่งตัวไปที่
บ่าวคงเห็นยังบ่าวคง
นักเรา ย่างไก่อะ
เราคงกำลังสิย่างไก่พี่น้อง ไก่ย่าง และอันนี้ก็คือไข่ปรุงค่ะ หืมหอมแต่พี่น้อง ใส่ ไข่ส้มเครื่องพี่น้องยายให้เห็ดเนาะ ยายให้เห็ดให้พี่น้อง นี่สีมือยายให้จ้า สาวปูเป้สิไปใส่
สบายดีป่าลุง
เป็นน้ำทิพย์
สบายดีป่าลุง
หมูคิงคำพี่น้องมาสู่สิไปโรงเรียน น้องปูเป้ อ้ามกี้ข่าวติ๊บใหญ่แทบปลาลุง ห้องงานคุณยายเมื่อกี้ข่าวน้ำเด้อติ๊บข่าวคิงคำข่าวใหม่ได้นี่พี่น้อง ข่าวใหม่ข่าวใหม่ปูเป้ ไปโรงเรียนติ ขี่จักรยานไป กันน้ำถีบ หมู่มาสู่ถาคิงคำไปแล้ว
ใช้แบบนี้เด้
เด็กๆนี่แต่รถจักรยานเต็มห้านเลย เด็กๆมาถาพี่น้อง
เราจะห้องใช้
สำหรับคลิปนี้ฮักกเสียมลาพาจากแล้วพี่น้องพบพ้อกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจกับเราด้วยพี่น้องไปแล้วพี่น้อง ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขสุขคนพี่น้องไปแล้วจ้า